สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์อาจารย์พิมพ์นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายนะคะ อันเนื่องมาจากดาวสำคัญทางโหราศาสตร์ไทยโยกย้ายราศี นั่นก็คือดาวพระราหูนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าพระราหูย้ายราศีครั้งนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงของแต่ละราศีในเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ พระราหูย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 เวลา 6:22 น.อยู่ที่ราศีมีนไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ปรัชญาทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ มัวเมาให้ทายราหู ราหูเป็นตัวแทนของโมหจริต เป็นเทพเจ้าแห่งการลุ่มหลง หูเบา บ้ายอ มัวเมาในอบายมุขทุกชนิดได้ง่ายนะคะ ชอบสังคม ชอบการยกยอปอปั้น รักพวกรักพ้อง กล้าได้กล้าเสีย มุทะลุดุดัน บ้าอำนาจ และใจนักเลงค่ะ พระราหูเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและภัยพิบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่พระราหูจรมาทับลัคนาเล็งลัคนา หรืออายุจรของใครก็ตาม แล้วในปีนั้นเป็นกาลีด้วย รับรองได้เลยว่าเขาจะต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น รวมถึงความวุ่นวาย อุปสรรคปัญหา การเจ็บไข้ได้ป่วย อุบัติเหตุ หนี้สิน ปัญหาด้านงานเอกสาร ข้อตกลงสัญญา ระเบียบ ข้อบังคับ คดีความ การโยกย้ายอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ตัวแทนอาชีพของพระราหูนะคะ ก็จะมีการขนส่งการคมนาคม ร้านกาแฟ สารเคมี นักการทูต โรงงานยาสูบ โรงงานสุรา สถานเริงรมย์ อาบอบนวด บ่อนคาสิโน เธค ผับ บาร์ งานสีเทาๆ งานกลางคืน งานติดต่อกับคนต่างชาติ หมอดู นักโหราศาสตร์ งานที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ่อยๆนะคะ ดารานักแสดง นักการเมืองท้องถิ่น คนที่รับซื้อของเก่า เหล่านี้ก็คืออาชีพของพระราหูค่ะ และมีบางท่านถามว่า อาจารย์คะ งานสีเทาๆ คืองานอะไรคะ งานสีเทาๆ ก็คืองานที่ทางพุทธศาสนาไม่ได้สนับสนุน แต่ว่าไม่ได้ขัดต่อกฎหมาย ก็เช่น เทค ผับ บาร์ โรงงานสุรา อะไรพวกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เหล่านี้ก็คือตัวแทนของอาชีพพระราหูค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมของดวงชะตาชาวราศีธนูนะคะ ท่านสามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีธนูค่ะ หากอยากทราบดวงชะตาแบบเจาะลึกส่วนตัว สามารถติดต่อมาที่นี่ได้เลยค่ะ เราจะแบ่งการทำนายออกเป็นเรื่องที่โดดเด่น และเรื่องที่ควรระมัดระวังค่ะ เรามารับชมกันเลยนะคะว่าเรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีธนูมีเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ เรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีธนูนะคะ เรื่องที่1ค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ มีโอกาสได้เดินทางบ่อยๆหน่อยนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสได้เดินทางไปดูงาน ไปดูโครงการต่างๆที่ทำไว้นะคะ คือคุณทำงานแต่คุณไม่ได้นั่งอยู่กับที่อะค่ะ จะได้เดินทางไปตรวจงานไปดูตรงนู้นไปดูตรงนี้ค่ะ เดินทางเยอะหน่อย แล้วก็มีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ มีโอกาสเข้ามานะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ จะได้ connection ใหม่ๆด้วยค่ะ อันนี้คือเรื่องที่1ของชาวราศีธนูนะคะ เรื่องที่2นะคะ มีโอกาสตั้งหลักปักฐานในที่ใหม่ๆนะคะ มีโอกาสได้ทรัพย์สินจากการขายบ้าน ขายรถ ขายที่ดินนะคะ หรือไม่ก็ซื้อเพิ่มด้วยก็ได้นะคะ พูดง่ายๆก็คือถ้าใครทำเกี่ยวกับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์คือดีมากๆเลยค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ โดยเฉพาะทำอะไรกับคนต่างชาติเนี่ยค่ะ คือโดยพื้นดวงแล้วคนราศีธนูเกิดที่หนึ่งมักไปได้ดีอีกที่หนึ่งนะคะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันได้ทำร่วมหุ้นลงทุนกับคนต่างชาติหรือ ต่างถิ่นต่างแดนถิ่นฐานบ้านเกิดเนี่ย พวกนี้ส่วนใหญ่เจริญรุ่งเรืองทุกคนเลยค่ะ ค่ะ อันนั้นข้อที่2นะคะ และข้อที่3ค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ พระราหูย้ายมาอยู่ตรงนี้ มีโอกาสได้ขยับขยาย มีโครงการไปทำที่บ้านนะคะ หรือใช้บ้านในการทำโครงการงานต่างๆ แล้วก็อาจจะได้ร่วมหุ้นลงทุนทำกับพี่กับน้องกับญาติด้วยก็ได้ หรือญาติพี่น้องอาจจะช่วยสนับสนุนในการทำงานในโปรเจกต์นี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ค่ะ และทั้งหมดก็3ข้อด้วยกันสำหรับเรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีธนูนะคะ เรื่องที่โดดเด่นผ่านไปแล้วเรามาดูเรื่องที่ต้องระมัดระวังกันบ้างดีกว่าค่ะ เรื่องที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีธนูเรื่องที่1นะคะ พระราหูคือมอดสัตวานะคะ แล้วถ้าในดวงกำเนิดของใครปีนี้จรเป็นกาลีนะคะ มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ มอดปวกมดกัดกินบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรวจทานให้ดี ดูแลให้รอบบ้านในที่อับชื้นที่อะไรเงี้ยมีมดมีปวกไหมค่ะ และถึงเวลาเติมน้ำยากำจัดปวกแล้วหรือยังนะคะ คอยดูคอยเช็คให้ดีในปีครึ่งนี้มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้นะคะ หรือบางทีอาจจะมีการ รื้อบ้านซ่อมบ้านนะคะ คือเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วยก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ การที่เราอยู่ไม่ติดบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นการดีเหมือนกันนะคะ เพราะเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านเราก็ไม่ต้องซ่อมบ้านค่ะ อันนั้นคือข้อที่1นะคะ และข้อที่2นะคะ อาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัว คนในบ้านหรือญาติพี่น้องนะคะ ก็เวลาจะพูดคุยอะไรกันเนี่ย ใจเย็นนิดนึงบางทีอาจจะแบบคุยกันคนละภาษาหรือคุยกันแล้วไม่คลิกกันอะไรประมาณนี้นะคะหรืออีกมุมนึงคนในบ้านอาจจะมีปัญหาพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหาก็เป็นไปได้แล้วเขาก็มาปรึกษาเราหรือให้เราช่วยแก้ปัญหาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้เราเป็นที่ปรึกษาคอยแก้ปัญหาอะไรให้ก็เลยมีเหตุให้เราได้คุยกับคนในบ้านเยอะหน่อยอีกมุมนึงคุณพ่อคุณแม่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะงั้นน่ะคือเราก็คอยพาท่านไปตรวจ check up ร่างกายนะคะดูแลเอาใจใส่ท่านในวันที่ท่านยังอยู่ค่ะ ข้อที่3นะคะงานที่ทำก็อาจจะมีปัญหานะคะในเนื้องานอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนคอยแก้ไขคอยอะไรอยู่ใหม่ๆคืองานไม่ได้ทำจบภายในครั้งเดียวนะคะมันจะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายนิดนึงเราก็ตรวจเช็คให้ดีดูให้ละเอียดดูให้รอบคอบเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่มีปัญหาใหญ่โตค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมด3เรื่องที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีธนูนะคะอาจารย์พิมพ์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนูนะคะมีแต่เรื่องดีๆคุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงคนในบ้านรักใคร่ปรองดองกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกส่วนตัวกับทีมงานโหราวิวัฒน์สามารถกดมาที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะ ร่วมสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดขอบคุณทาง YouTube และส่งดาวให้เราทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรท่านสามารถติดต่อแนะนำมาใต้ข้อความข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ